ดูนายหัวพร้อม ไปแล้ว อันฟ้าวานบ้านควร ประกายเพชรนาฬิการามขวา
เอาละครับท่านผู้ชมท่านฟังที่เขาแล้วครับว่ามาตัดในเรือคู่ที่สามคู่เปิดสนามคู่นี้คู่นี้ว่ามามามาพบกับอันฟ้าวันตำบลบ้านควนซ้ายต้องมาเจอใครไม่เจอมาเจอประกายเพชรอบตบางมะพร้าวว่าฝีพายชะกาชะกันทั้งคู่ชะกาชะกันทั้งคู่เปิดออกมาทางสายน้ำซ้ายเริ่มจะดูดีเริ่มจะดูดีนั่นก็คือในนามของอันฟ้าวันอันฟ้าวันว่ายังไงบางพร้าวบางมะพร้าวไม่ยี่ไม่ท้อไม่ถอยไล่เบียดไล่สีไล่ตามขึ้นมาแล้
เอาแล้วว่าอะไรทำก่อนไล่กอดขอไล่กอดขอจะทันหรือไม่ทันบางมะพร้าวเปิดไปผายเริ่มเปิดไปผายนี่มันนี่อันฟ้าวันเริ่มจะต่อกระใจเริ่มจะต่อกระใจเปิดไปผายชิงนี้ไม่ออกแล้วเว้ยชิงนี้ไม่ออกสถานการณ์อย่างนี้มันเหลืออีกประมาณสามร้อยเมตรแต่อันฟ้าวันมองหน้ามองตาว่ากันอยู่หรือใครจะไปสถานการณ์อย่างนี้มันต้องวัดกันที่นายหัว
ว
เอาละครับตอนนี้อัลฟ่าวันเริ่มจะเปิดได้พายเริ่มจะเปิดได้พายเริ่มหน้ามาเล็กน้อยไวยังไงครับประกายเพชรจากบางมะพร้าวพยายามไล่ตามขึ้นมาพยายามไล่ตามขึ้นมาจะทันแล้วตอนนี้ประมาณสองชั่วคนแล้วเว้ยประมาณสองชั่วคนแล้วอัลฟ่าวันจากบ้านควนบ้านควนเริ่มจะเปิดได้พายเปิดได้พายน่าจะสามชั่วคนแล้วบางมะพร้าวบางมะพร้าวไล่เบียดไล่จี้ไล่จี้ตามขึ้นมาจะใส่แค่ไหนจะเอาแค่ไหนไปสู้บ้านควนจะเอาแค่ไหนสู้บ้านควนบ้านควนมาดีซะเหลือเกินเริ่มเปิดได้พายหนีประมาณสองชั่วคนแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่ออันฟ้าวานยังคุมยังคุมสถานการณ์ไปสบายสบายว่ายังไงประกายเพชรประกายเพชรจากบางมะพร้าวครับบางมะพร้าวผู้ใหญ่แจมผู้ใหญ่เบียร์ผู้ใหญ่เบียร์ผู้ใหญ่แจมเริ่มจะเริ่มจะขอขอแรงแล้วขอขอแรงในเที่ยวนี้แล้วแล้วอันฟ้าวานเริ่มขอขอแรงชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายประมาณสองโยโคนครับว่ายังไงบางมะพร้าวไม่น่าจะทันครับเมื่ออันฟ้าวันขึ้นโขนแล้วก็คว้าไปทั้งกดครับ รอผลจากคณะกรรมการครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเรืออัลฟ่าวันจากตำบลบ้านควนครับ
The winner is Alpha One from ตำบลบ้านครวน on the left. Thank you.